อริยสัจ คือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรกำหนดรู้ สมุทัย คือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ ควรละ นิโรธ คือความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง และมรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ควรทำให้เกิดขึ้น ขันธ์ห้าได้แก่รูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุขความทุกข์ สัญญา คือความจำมั่นหมาย สังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆ